กนวัตกรรมดับเบิลแคปขาดที่อยู่ในอาหารเสริมบียร์ค่ะต้องบอกว่านวัตกรรมดับเบิลแคปเนี่ยนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลยค่ะที่ผสมผสานระหว่างสารที่เป็นน้ำมันและก็สารที่เป็นผงค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะน้ำมันกับผงเนี่ยเขาจะไม่สามารถละลายเข้าด้วยกันได้ค่ะก็เลยทำให้เราเนี่ยนะคะจะต้องรับประทานหลายๆครั้งหลายหลายเม็ดแคปซูลค่ะ แต่เนื่องจากนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเรานะคะเราสามารถผสมผสานสารที่เป็นทางน้ํามันแล้วก็เป็นผงเข้าไว้ได้วยกันค่ะเราจะเห็นว่าชั้นนอกของแคปซูลเนี่ยนะคะเป็นน้ํามันค่ะแล้วเวลาที่เขาแตกตัวเนี่ยะ,ะต้องบอกว่าแคปซูลข้างนอกจะแตกตัวออกก่อนนะคะแล้วก็ดูดซึมสารที่เป็นน้ํามันเข้าไปก่อนค่ะก็จะเห็นฤทิ์ได้ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวค่ะ หลังจากนั้นค่ะเดบลแคปที่อยู่ข้างในนะคะก็จะละลายออกมาค่ะแล้วก็ดูดซึมสารที่เป็นผงทั้งหมดเอาไว้ค่ะเห็นไหมคะว่านี่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกคนค่ะและเรามารู้จักกับส่วนประกอบทั้ง6ชนิดนะคะที่มีอยู่ในบีออนค่ะตัวแรกเลยนะคะในเฟสของน้ํามันค่ะเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งน้ํามันนะคะหรือว่าน้ํามันรําข้าวนั่นเองค่ะเจ้าน้ํามันรําข้าวนี่นะคะก็มีข้อดีนะคะที่มีเซรามายค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวของร่างกายของเรานะคะนอกเหนือจากนั้น,นะคะ่ะยังมีสารอีกตั้ง5ตัวเลยนะคะที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการชะลอวัยค่ะและสารที่สําคัญอีก2ตัวที่ได้รับรางวัลมาจากประเทศโปลแลนด์นะคะต้องบอกว่าเป็นรางวัลเหรียญทองเลยนะคะก็คือนว,วัตกรรมที่เรียกว่า FIR- เ l l o 99นั่นเองค่ะเป็นการผสมปสานกันนะคะระหว่างสารสกัดที่มีชื่อว่าแอสคาัสนะคะบวกกันกับสารสกัดที่มีชื่อว่าเซนเทล่านั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง2ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยทําให้สายเทโรเมียของเราเนี่นะคะมีความแข็งแรงแล้วก็ยืดยาวขึ้นค่ะ ซึ่งตายเทโลเมียเองเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นกลไกของการชะลอวัยอีกชนิดนึงเลยค่ะนอกเหนือจากจะทําให้เซลล์ของเรานะคะมีความแข็งแรงมีความชุ่มชื้นม,มากยิ่งขึ้นแล้วนะคะก็ยังทําให้ร่างกายของเรานะคะมีปุมคุ้มกันอีกด้วยค่ะนอกเหนือจากรางวัลที่ได้มานะคะก็ยังมีตัวอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นโคเอนไซม์คิวเทนะคะในรูปแบบของ QH ค่ะก็เรียกได้ว่าง่ายต่อการดูดซึมแล้วก็เห็นผลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะยังมีสารสก,กัดจากเมลอนค่ะ ที่เป็นเมลอนจากประเทศฝรั่งเศสนะคะก็จะมีสารสําคัญที่เรียกว่า SOD ค่ะซึ่งเจ้า SOD เนี่ยนะคะก็ช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเช่นเดียวกันค่ะและตัวสุดท้ายนะคะก็คือสารสกัดที่เรียกว่าซิตรัสนั่นเองค่ะในซิตรัสเนี่ยนะคะก็จะมีไบโอฟลาโวนอยด์ที่ค่อนข้างสูงค่ะซึ่งเจ้าไบโอฟลาโวนอยด์เนี่ยนะคะก็จะช่วยเสริมฤทธิ์กันค่ะกับสารสกัดอีก6ตัวในสูตรนี้นะคะก็ทําให้ในเรื่องของการชะลอวัยค่ะ และวิธีการรับประทานเบียร์นะคะก็ง่ายๆค่ะรับประทานเพียงวันละ1แคปซูลนะคะจะให้ดีนะคะควรที่จะรับประทานในช่วงที่ท้องว่างค่ะ